เรื่องแสนดีที่คุณกำลังจะได้รับรู้คือเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน สิบดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม แปดดาบ พลังงานของคนธาตุลม เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจ มีความมั่นคงนะคะ สู้ไม่ถอย มีความพยายาม มีความอดทน แม้ว่าชีวิตจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม แม้ว่าจะเจ็บปวดเสียใจชีวิตไม่เป็นเหมือนที่คาดหวังไว้ ที่วางแผนไว้ คุณก็ยังจะสู้ต่อ มีความพยายาม มีความอดทนที่จะไปต่อ มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องแสนดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เรื่องแสนดีนั้น The Chariot การเดินทาง การต่อสู้นะคะ พลังกำลังใจที่ดีที่จะพาตัวเองของคุณให้ผ่านพ้นปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะคะ เก้าไม้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต สิ่งที่คุณโฟกัส เป้าหมายที่คุณโฟกัสนะคะ เป็นพลังงานของการไม่ยอมแพ้แล้วก็ไปต่อ หกไม้นะคะ การประสบความสำเร็จ คุณรู้ว่ากว่าที่คุณจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้น ไม่ได้ง่ายดาย ต้องค่อยๆเก็บแต้ม ค่อยๆฝ่าฟัน ค่อยๆทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ สิบเหรียญนะคะ ครอบครัวที่อบอุ่น ความมั่นคงนะคะ การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ควีนถือดาบ ชัดเจนจริงใจ ความยุติธรรม การตัดสินใจนะคะ ความเด็ดขาด หรือว่าอำนาจที่อยู่ในมือของคุณ พลังที่อยู่ในมือของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่กำหนดชีวิตของตัวเอง ขีดเส้นของตัวเองนะคะ เรื่องแสนดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่ในหัวใจของคุณในตอนนี้ เรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ บางคนอาจจะเป็นหน้าที่การงานนะคะ ความมั่นคงเนาะ ที่คุณคิดว่ามันไม่มีทางออกไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้หลุดพ้นจากปัญหาที่เป็นอยู่ในตอนนี้ พลังงานของสิ่งแสนดีที่จะเข้ามานะคะ คุณจะมีแรงมีกำลังหาทางออกได้นะคะ อาจจะมีคนใกล้ตัวคนรอบตัวมาช่วยสนับสนุนให้คุณ หรือว่าอยู่ๆคุณก็สามารถผ่านพ้นปัญหานั้นได้อย่างง่ายดายนะคะ ทั้ง The Chariot เก้าไม้ หกไม้นะคะ คุณจะสามารถผ่านพ้นมันได้ด้วยความสามารถของคุณด้วย การไม่ยอมแพ้ของคุณด้วย แล้วก็สิบเหรียญ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวจากญาติมิตรจากครอบครัวนะคะ ทำให้คุณสามารถผ่านพ้นมาได้นั่นเองนะคะ หลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคแล้วก็ความเจ็บปวดที่มัดคุณไว้ในช่วงที่ผ่านมา หรือว่าหากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คุณคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะผ่านพ้นมันได้ หรือว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นสักที คุณจมอยู่กับความเจ็บปวดเสียใจตรงนี้ นานมากๆแล้ว คุณอยากพบเจอรักที่มั่นคงรักที่ดีนะคะ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ว่าคุณจะพบเจอคนคนนั้น จากสี่ไม้นะคะ เป็นสิบเหรียญ จากคนสองคนที่รักกัน ก่อตัวเป็นการสร้างครอบครัวร่วมกันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะ ที่ติดขัด ก็จะสามารถผ่านพ้นลุล่วงไปได้ หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ ก็มีเกณฑ์จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถึงขั้นการสร้างครอบครัวกันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับคุณอีกบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแสนดีที่คุณจะได้รับรู้ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมอีกนะคะ The Moon นะคะ ความเศร้านะคะ ความวิตกกังวลที่คุณมีอยู่ก่อนหน้านี้ ความพยายามที่คุณมีนะคะ สิบไม้เนาะ สองถ้วยนะคะ เพื่อนแท้ กัลยาณมิตร คนที่คอยช่วยเหลือ พาร์ทเนอร์ หรือว่าเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ Temperance ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยวันเวลานะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ Justice นะคะ พลังงานของความยุติธรรม ความชัดเจน ยังไงก็จะมาถึงคุณแน่นอนนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ หากคุณไม่ละความพยายาม ยังไงวันดีๆ วันฟ้าใหม่ก็จะมาถึงคุณแน่นอนนะคะ เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอ เพราะพลังงานของคุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอย มีความพยายาม มีความอดทนอยู่แล้ว สิ่งต่างๆที่เข้ามา อุปสรรคต่างๆที่เข้ามา เป็นบททดสอบของชีวิต เป็นบทเรียนของชีวิตที่ทำให้คุณเก่งขึ้นแล้วก็แกร่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าตอนนี้เรื่องที่รบกวนหัวใจของคุณจะเป็นเรื่องอะไร เรื่องแสนดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือฟ้าวันใหม่นะคะ อนาคตที่สดใสในเรื่องนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณ หากคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ได้รับความยุติธรรม ฟ้ากำลังจะส่งความยุติธรรมนั้นกลับคืนมาให้คุณนะคะ